ดวงจันทร์รูปรู อยู่ด้านหลังหมู่เมฆเคลื่อนมาบดบังคล้ายบอกเหตุร้ายมันเพิ่งเริ่มต้นตชด.ศักดิ์เป็นแค่ศพแรกเท่านั้นสารพัดสำเนียงไพรได้แก่จักจั่นลองในที่เคยขับขานเป็นดนตรีป่าบรรยากาศภายในแคมป์เวลานี้ มันเงียบเสียจนอึดอัดผู้กองนะถอนหายใจไปหลายทียืนเดินกระสับกระส่ายหายใจออกเป็นอายน้ำด้วยอุณหภูมิใกล้แตะ0 องศา เขามองสีหน้าแต่ละคนมีแต่ความอึดอัดพอมองดูนาฬิกาข้อมือเพิ่งทุ่มกว่าคืนนี้คงอีกยาวนานตชด.ม้าอาการยังไม่ดีขึ้นยังดิ้นพล่านเพื่อนต้องช่วยกันจับตัวไว้ เพ้อไม่ได้สติคล้ายจะตกอยู่ในฝันร้ายตกเป็นหน้าที่ของพรานเฒ่าโยจะต้องขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาแทรกสิงคนให้ออกไป ชั่วครู่ต่อมาร่างนั้นจึงสงบนิ่งไม่ดิ้นรนอีกเสียงหายใจได้ระดับทำเอาทุกคน ที่คอยลุ้นอยู่ต่างหายใจโล่งอกด้วยเชื่อมั่นในคาถาอาคมของพรานเฒ่าจะต้องเอาอยู่ พรานแน่ใจเอาอยู่นะผู้กองนะถามก็เอาเรื่องอยู่ครับคืนนี้ต้องดูอาการไปก่อน พรานเฒ่าเป่าปากระบายความอัดอั้นก่อนจะหย่อนก้นลงนั่งบนขอนไม้ที่เตรียมไว้มือที่เหี่ยวย่นเก็บเหรียญครุฑศักดิ์สิทธิ์เข้าถุงรูดปากไว้มิดชิด แสงจากกองไฟอาบผิวหน้าเหี่ยวย่นของแกไม่อาจเห็นอารมณ์ได้จะทุกข์จะสุขก็หน้าเดิม ผู้กองนะกระตุกยิ้มเข้ามานั่งเคียงประสบการณ์ผ่านป่ารวมทั้งผจญภูตภัยมาทั้งชีวิต ทำให้พรานเฒ่าแกร่งหากใครสังเกตให้ดีจะเห็นความหนักใจอยู่ในแววตาสีฟางคู่นั้น ไม่ใช่พานไล่ผีออกไปแล้วหรือครับนายตำรวจหนุ่มกระพริบตาปริบถามด้วยความพาซื่อด้วยเชื่อว่าคนของตนปลอดภัยแล้ว ผู้มากด้วยประสบการณ์เพียงยิ้มเหยาะพร้อมกับสายหน้าในความอับจนปัญญาของตนเองเช่นกัน ผมแก่ปูนนี้ยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยไอ้สางแจ มันจะต้องทำอะไรบางอย่างไว้ให้ผมตามแก้ ผมบอกตามตรงยังขับไล่ผีร้ายออกไปจากคนเราไม่ได้ แค่สะกดผีไม่ให้อาละวาดถ้ามันยังไม่ยอมออกเห็นทีว่าผมจะต้องใช้อาคมทรมานมัน ดูสิว่ามันจะทนได้นานแค่ไหนผมมั่นใจจะขับไล่มันออกไปได้แน่ถ้าไม่มีอะไรมาซ้ำเติมก่อนจะสว่างก่อนนะ ประโยคทิ้งท้ายชวนให้นายตำรวจหนุ่มคิดตามพานคงหมายถึงผีซ้ำล่ำพลอยสินะผมเองก็ว่างั้นฝ่ายตรงข้าม คงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่มันต้องมีแผนบางอย่างที่น่ากลัวไว้เล่นงานเราผู้กองนะสรุปความตามที่คิด พร้อมกับเชื้อเชิญให้พรานเฒ่ามานั่งเก้าอี้สนามที่จัดเตรียมไว้ข้างกองไฟ ทางนี้ผู้ใหญ่กับพรานจะพรือกำลังช่วยกันทำร้านย่างหมูป่าที่พรานจะพลือล่ามาได้ เพิ่งนำขึ้นมาย่างทั้งตัวไม่นานก็ส่งกลิ่นหอมหวานในจะกาแฟต้มหม้อใหญ่แม้อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์ แต่เหตุร้ายที่ผ่านพ้นไปและมีความตายทำให้ต่างกินกันได้น้อยหรือแทบกลืนไม่ลง พรานเฒ่าจะตักกาแฟมาดื่มผู้กองนะกูดีกูจอตักให้พร้อมกับส่วนของตนป้าก็บอกคืนนี้ ศัตรูคงไม่ยอมล่าถอยไปง่ายๆแน่ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมผู้ใหญ่บ้านกับพานจะผือเป็นคนดง เคยชินกับเรื่องร้ายเป็นตายเท่ากันมาทั้งชีวิตรู้ว่าถึงเวลามีให้กินก็ต้องกิน ใช้มีดเฉือนเนื้อย่างก้อนใหญ่ไปนั่งแทะกินกันอยู่ใกล้สองคนกินหอมยั่วจมูก แล้วยังทำมาให้ในส่วนของพรานเฒ่ากับผู้กองนะด้วยพยักพเยิดให้ทานด้วยกันตามด้วยเหล้าปลา ผู้กองนะว่าจะห้ามแล้วเห็นว่าคนเหล่านี้ผ่านอะไรอะไรไปเยอะคงควบคุมตัวเองได้ เพียงหยิบมาใส่ปากเคี้ยวไปคำหนึ่งตามด้วยน้ำดีกรีอันร้อนแรงมันเผาผลาญกระเพาะอาหารแทรกซึมไปตามเส้นเลือดอย่างไว ทำให้ร่างกายและจิตใจที่เคยซึมเศร้ากลับมาตื่นตัวกระชุ่มกระชวยจนต้องขอดื่มอีกแก้ว พ่อนายทั้งสองมากินด้วยกันสิครับคนป่วยยังไม่เป็นอะไรตอนนี้หรอกผู้ใหญ่บ้านร้องเรียกตชด.เชิดกับตชด.สนเข้ามาสมทบจะได้เป็นการหารือรอบกองไฟไปพร้อมกัน ไม่คิดแต่เนื้อย่างต้องการเพียงเหล้าป่าเพื่อขับความกัดกุ้มพอได้ดื่มแล้วตชด.สนจะดื่มต่ออีก เพื่อนสั่นหน้าใช้สายตาห้ามไว้ให้ดื่มพอไล่เลือดไล่ลมก็พอคืนนี้เวรยามเรากระชับหน่อยนะครับ ผีป่าพวกนั้นมันพร้อมจะบุกเข้ามาได้ทุกเวลายังไงเสียพรุ่งนี้ฮอจากศูนย์บัญชาการจะมารับคนเจ็บ ผมจะวิทยุเรียกให้มารับพร้อมกับตชด.ศักดิ์ท้ายเสียงของผู้กองนะเอ่ยแผ่วต่ำด้วยความเสียใจ ที่ต้องยิงลูกน้องแม้จะเป็นการป้องกันตัวก็ตามทีตชด.เชิดมีท่าทีจะเปิดปากพูดแต่ก็เงียบเสีย ผู้ใหญ่บ้านชิงพูดแทนเพื่อไม่ให้อารมณ์ของทุกคนอึดอัดเกินไปนัก ถ้างั้นคืนนี้เราไม่ต้องหลับต้องนอนกันละอยู่เฝ้าระวังไม่ให้ไอ้พวกหานรกมันเล่นงาน ตอนนี้เพ้ออีกไม่ได้แล้วนึกแล้วมันก็เจ็บใจมันเล่นงานเราซึ่งหน้าไม่ได้ก็ใช้เล่ห์กล กลายเป็นว่าต้องมาระวังกันเองมาเลยไอ้สางแจไอ้ผีหานรกมึงอยู่ไหนมาฟังพวกกูพร้อม ไม่ว่าพวกมึงจะมาหมายไหนพลานจะผือร้องท้าทายออกไปยังราวป่าข้างนอก บันดลป่าที่เคยเงียบเสียงสรรพสัตว์กลับมาแซ่ซ้องอีกครั้งราวกับตอบรับคำท้าทาย จะเป็นเสียงใดอีกเล่าถ้าไม่ใช่เสียงของเจ้าพยัคฆ์ไพรมันดังคำรามออกมาจากหลังม่านป่า คล้ายเพิ่งได้รับแผลจากนายพรานมีแต่จะต้องหาทางแก้แค้นให้จงได้ เสียงดังโฮกหึมซัดมันไปสักนัดไหมพี่มันท้าทายเราเหลือเกินตชด.เชิดพูดลุกขึ้น เข็นเขี้ยวได้ก็เอ่ยขึ้นคำแรกผู้กองนะเพียงเอ่ยเสียงเรียบเพื่อปรามลูกน้อง อย่าเลยเปลืองกระสุนเปล่าๆมันจะกวนเราอย่างนี้ทั้งคืนที่ต้องระวังคือภูตร้าย ที่จะแอบแฝงเข้ามาแทรกสิงคนถ้าใครรู้สึกร้อนๆหนาวๆคล้ายจะมีไข้ก็ให้กินยาสกัดแต่ถ้าไม่มั่นใจ ก็ให้บอกพรานจะได้ช่วยป้องกันไว้ก่อนผมไม่ต้องการให้เรามาฆ่ากันเองตามแผนการของศัตรู ผู้กองนะพูดจบก็กระดกกาแฟแล้วสาดไอ้ที่เหลือก้นแก้วทิ้งเข้ากองไฟ แม้น้ำเสียงบ่งบอกถึงความเครียดแค้นดวงตาสีสนิมคู่นั้นกลับแฝงไปด้วยความหม่นเศร้าศพของตชด.ศักดิ์ถูกห่อไว้ห่างออกไปจากแสงไฟบางทีคล้ายศพกระตุกได้ทำเอาคนหันไปมองอย่างผวา แต่นั่นมาจากลมแรงที่พัดมาเฮือกใหญ่ทำให้ปลายผ้าปลิวใบไม้ในป่า หลุดล่วงลงมากระทบพื้นดินดังเกี้ยวกาวฝุ่นผงปลิวว่อนคนในแคมป์ต่างสถานไปตามกัน เสือตัวนั้นส่งเสียงคำรนดังห่างออกไปก่อนจะเงียบหายไปในที่สุดสักพักเหล่าแมลงป่านกหากินกลางคืนต่างผลัดกันส่งเสียง ทั้งยังกบเขียดข้างลำธารคล้ายดุริยางค์ป่าช่วยกันขับกล่อมทุกคนฝืนสู้ทนความง่วง นั่งล้อมวงรอบกองไฟฟังเสียงถ่านไฟปะทุในจะหมูป่าทั้งตัวกำลังสุกเหลืองอารามน่ากิน ทำเอากระเพาะของใครหลายคนต้องอุทานออกมาเรียกร้องอาหารคืนนี้ช่วยกันอยู่เวรยามทั้งคืนนะครับ ใครง่วงจะนอนก็นอนได้แต่ขอให้หูตาไวเข้าไว้ไหนๆพรุ่งนี้เราจะกลับโดยใช้ฮอของศูนย์บังคับการส่งมา พวกผ่านก็ด้วยผมจะให้นักบินพาลงไปส่งที่หมู่บ้านเพื่อตัดปัญหาเราอยู่กลางดงลึก กว่าจะออกไปได้อาจเสียท่าให้ศัตรูเสียก่อนผู้กองนะปากิ่งไม้เข้าไปในกองไฟ ดวงตาคู่นั้นลุกวาวมันระคนทั้งความแค้นและเจ็บปวดใจต่อการสูญเสียของเพื่อนตชด.ด้วยกันเอางั้นก็ได้ครับผู้กองนะพรานเฒ่ากล่าวเสียงดังฉะฉานเห็นด้วยให้กลับไปตั้งหลักก่อน ตอนนี้หลายคนเสียขวัญกันมากลำพังพวกคนป่าคนดงอยากอยู่สู้ให้ถึงที่สุด อาคมมันแน่ถึงขนาดฝ่าเส้นที่พรานเฒ่าขีดเอาไว้ยิ่งที่ไอ้สางแจยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ว่าแต่พรานเฒ่ามีแผนรับมือมันแล้วใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านดงกระเหรี่ยงถามคนถูกถามสะแยะยิ้มเห็นฟันดำ แต่เป็นยิ้มที่ดูจืดจางเต็มที่ข้าส่งไอ้ทองคำออกไปแล้วถ้าพวกมันเข้ามาใกล้ได้เจอดีแน่ หมายความว่าเมื่อคู่ ไอ้ทองดำ มันขับไล่เสือสมิงออกไปได้สินะผู้ใหญ่ยิงคำถาม เชื่อว่าหลายคนคงต้องการฟังด้วยไม่เลยไม่ได้สู้แต่เสือสมิงมันเลือกจะหลบออกไปเอง ข้อนี้แหละที่ข้าไม่เข้าใจไอ้สางแจมันวางแผนอะไรไว้กันแน่ ถ้าเป็นไปตามผู้กองนะถ้าเป็นไปตามที่ผู้กองนะพูดมันคงรอให้พวกเราเผลอจะได้เล่นงานตอนนั้น เรื่องนี้ทำเอาพรานเฒ่าหนักใจไม่น้อยแม้แต่ม่านอาคมที่ขีดเอาไว้รอบแคมป์ ผีป่ายังบุกเข้ามาได้โชคดียังมีควายธนูเป็นด่านหน้าป้องกันตชด.สนมองตาตชด.เชิดคล้ายจะบอกเรื่องที่เก็บงำไว้ให้ผู้กองณได้รับทราบ แต่เพื่อนใช้สายตาปามไว้อย่าได้คิดพูดก้อนทองคำยังอยู่กับพวกตน3 คน รวมทั้งในศพของตชด.ศักดิ์ที่ยังไปล้วงค้นออกมาไม่หมดในเมื่อโอกาสไม่อำนวยตชด.สนเวลาย่างเข้าเที่ยงคืนสัพพะสำเนียงในป่าลดลง แต่กระนั้นก็ยังมีเสียงเจ้านกแสกบินวนเวียนเหนือหัวพวกเขาคล้ายจะหาทางร่อนลงมา ผู้ใหญ่ก็ผ่านจะพลือมองอย่างเข็นเขี้ยวไอ้นกอัปรีมาส่งเสียงอยู่ได้ยากยิงทิ้งบัดเดียวนี้ แต่ละคนนั่งบ้างเดินบ้างหวังอรุณรุ่งมาถึงความที่ตากตรำร่างกายมามาก ความง่วงเหงาหาวนอนย่อมเกิดขึ้นได้ไม่มีเว้นในขณะที่ทุกคนกำลังตกอยู่ในภวังค์ พลันเสียงเดินย่ำใบไม้ดังสวบสาบมาจากราวป่าด้านนอกไม่ไกลจากที่พักมากนัก เมื่อผู้กองณได้ยินดังนั้นพลันก็คว้าปืนลูกซองแฝดที่อยู่ข้างกายขึ้นมาประทับบ่าเดินสืบเท้าอย่างใจเย็น เข้าไปทางต้นเสียงใจเย็นๆนะผู้กองนะมันแค่เม่นมาหาขุดกินรากไม้แถวนี้ น้ำเสียงแหบพร่าของพรานเฒ่าร้องห้ามจากด้านหลังเขาต้องแปลกใจเมื่อคู่เห็นพรานเฒ่าแกนั่งหลับอยู่ดีๆ ทั้งยังกลเสียงดังด้วยไม่นึกว่าจะตื่นไวถึงเพียงนี้พรานรู้ได้ยังไงครับแกไม่ตอบ เพียงคว้าเอาก้อนหินปาเข้าไปในที่มืดต้นแหล่งของเสียงพอเขาฉายไฟจึงเห็นเจ้าสัตว์ขน ที่มีหนามงุ่มง่ามออกมาสู้แสงไฟทำเอาแต่ละคนถอนหายใจดังแรงเป็นอายน้ำออกมา อากาศตอนนี้มันทารุณมากเย็นถึงไขกระดูกถึงอยากหลับก็หลับไม่ลง ผู้กองนะหันไปทางตชด.เชิดกับตชด.สนที่เห็นนั่งพูดคุยกันเสียงไม่สู้จะดังนักใกล้กับร่าง ของตชด.มาที่ยังไม่ได้สติอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม ผู้กองนะเอ่ยถามไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่งตชด.เชิดหันมาพยักหน้าให้พอค่อยยังชั่วแล้วพี่เนาะ เมื่อกี้มันร้องหิวน้ำผมกับไอ้สนช่วยกันประคองให้มันลุกขึ้นมาดื่มน้ำได้ผีถ้าจะออกแล้ว ผู้กองนะเข้ามาคำเนื้อตัวคนไข้ตัวยังอุ่นอยู่แต่ลืมตาขึ้นมารับรู้สถานการณ์ไม่ได้แล้วค่อยยังชั่วหน่อย พรานเฒ่าไล่ผีออกไปได้แล้วเวลานี้มีเพียงต้องระวังไม่ให้ผีร้ายเข้ามาแทรกสิงคนได้อีก ผู้ใหญ่ภายหลังจากฟื้นไข้ขึ้นมาไม่มีย่นย่อต่ออาการทางร่างกายของตนหาสมุนไพรแถวนั้นมาต้มกินประทัง เฮ้ยขอยาต้มมาให้ไอ้หมาทีตชด.เชิดร้องขอพรานเฒ่าร้องห้ามเสียก่อน ยังให้ดื่มยาไม่ได้มันจะแสลงข้าจะหาสมุนไพรบางตัวมาให้มันกินเพื่อขับแสลงก่อน ป้าแถวนี้คงพอมีข้าจะหาดูพรานเฒ่ารอสว่างก่อนดีไหมออกไปตอนนี้มันอันตรายนะ ผู้กองนะเกรงว่าภูตภัยพวกนั้นจะฉวยโอกาสจุโจมเข้ามาตอนพรานเฒ่าไม่อยู่ ได้ไว้รอเช้าก่อนละกันยิ่งดึกถ่านไฟรีโรยลงไปมากต้องหาฟืนมาเติมเข้าไปอีก หมูป่าทั้งตัวถูกเฉือนเนื้อออกไปเหลือแต่โครงพรานจะพือพรานเฒ่าผู้กองนะผู้ใหญ่บ้านต่างเร่งเติมพลังงานให้กับร่างกาย ผิดกับตชด.เชิดกับตชด.สนไม่คิดแตะต้องนานทีจะกระดกเหล้าเข้าปากย้อมใจ ให้หายอาการพลั่นพลึงผู้กองนะเกิดคิดอะไรได้จัดการสับกระดูกที่ติดเนื้อ โยนออกไปนอกแคมป์ทำเอาหลายคนข้องใจเข้ามาถามผู้กองทำไปเพื่ออะไรครับตชด.เชิดถาม โทษทีสองคนยังไม่ได้กินสินะผมจะเอากระดูกบางส่วนไปล่อสัตว์กินซากนะมีพวกมัน จะช่วยเป็นยามให้เราอีกชั้นผมเข้าใจแล้วครับผู้กองเอาไปทั้งหมดเลยก็ได้พวกผมไม่หิวคู่ต่อมาอีเห็นตัวหนึ่ง เข้ามาคาบกระดูกเข้าไปแทะตามด้วยตัวที่สองตัวที่สามตามวิสัยของพวกสัตว์พวกนี้ ไม่ได้ฆ่าไปกินที่ไหนไกลคงอยู่แถวนี้มันเป็นสัตว์ที่มีประสาทตื่นตัวไวกว่าเสียง หากเสือหรือภูตภัยเข้ามาจะต้องผ่านพวกมันมาก่อนผู้กองนะแม้ไม่ใช่พรานแต่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี ย่อมมีวิธีคิดต่างคนทั่วไปโดยที่ทุกชีวิตในคณะมิได้คาดคิดเลยว่า จะมีบางสิ่งแฝงเร้นอยู่ภายในรอเพียงโอกาสสุกงอมเท่านั้นจึงจะลงมือ เวลาตี 3พลานจะผือผู้ใหญ่ห้าวตื่นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายทางด้านผู้กองนะ เข้าไปดูอาการของตชด.มาเห็นลุกขึ้นมานั่งบนหิวพักพวกไปหาเนื้อหมูที่เหลืออยู่มาให้กินประทังไปก่อน ไม่ทันขออนุญาตจากพรานเฒ่าพอกินไปได้ไม่กี่คำพลันก็รินพลาดตชด.เชิดรีบร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยพรานเฒ่าไอ้หมาเป็นอะไรไม่รู้ชิบหายแล้วพ่อนายเอาอะไรไปให้กิน มันจะแสลงคนป่วยได้นะพรานเฒ่าเร่งรุดไปถึงเห็นคนไข้มีเล็บมือที่ค้ำมาก เส้นเลือดสีดำพุดสะพังรู้แน่แล้วว่าโดนอะไรเข้าพ่อนายโดนยาสั่งว่าอะไรนะพรานเฒ่า มันจะเอาให้ตายให้ได้สินะไอ้สางแจพรานเฒ่าก้นด่าออกมาครั้งแรกไม่มีทางเสียหรอกที่แกจะยอมแพ้ ทำยังไงดีพรานเฒ่าโดนยาสั่งจนปากดำเล็บมือดำออกมาขนาดนี้จะช่วยยังไงดี ผู้กองนะเข้ามาตรวจดูถึงกับสายหน้าจะต้องเป็นเพราะไอ้หมามันกินเนื้อหมูย่างแน่ ว่าแต่คนอื่นก็กินทำไมไม่เห็นเป็นอะไรพรานจะพือพูดสถานการณ์คับขันให้พรานเฒ่าต้องแก้อีกแล้ว พ่อนายสองคนได้กินเนื้อย่างไหมคำถามของแกทำเอาทั้งสองคนยืนตะลึง ไม่ได้กินเลยครับพราน ผู้กองนะรับฟังดังนั้นจึงดีดนิ้วลังแป๊กชัดเลยผมเดาว่าเนื้อหมูย่างน่าจะเป็นเงื่อนไข ให้ยาสั่งออกฤทธิ์พวกเราที่กินกันไม่เป็นผลอาจจะด้วยไม่ได้โดนยาสั่งตัวนี้ต่างกับตชด.ม้า แล้วถ้าพวกผมกินจะเกิดอะไรขึ้นผู้กองนะ ผมกับไอ้สนไม่ได้แตะเนื้อย่างเลยนะตชด.เชิดพูดสีหน้ามีความกังวล ผมบอกไม่ได้อาจจะโดนหรือไม่โดน พรานเฒ่าเป็นบุคคลสุดท้ายที่จะให้คำตอบได้ เพียงชี้ไปที่มือของสองตชด.ถ้าใครโดนยาสั่งให้ดูเล็บมือใต้ผิวหนังมันจะผิดปกติครับตชด.สนมองเล็บมือของตนมันมีสีออกเหลืองเหมือนคนสูบบุหรี่จัดตชด.เชิดคำดูตามแขนดูตามเส้นเลือด สีขำจนผิดปกติ เอามาแม่งเอ้ย ร่างกายพวกผมสองคนผิดปกติต้องโดนยาสั่งแน่ ผู้กองนะเหมือนจำอะไรขึ้นมาได้ รีบไปที่ศพเพื่อค้นหาสิ่งของบางอย่าง ช่วยผมทีครับผมเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสงสัย ทั้งหมดไปรวมกันยืนออดูศพ พอเอาผ้าห่อศพออกตามเนื้อเส้นเอ็นสีดำขึ้นมาเห็นได้ชัดและเล็บมือสีออกเหลืองเป็นไปตามข้อสงสัยของผู้กองนะตชด.ทั้งสี่นาย มาสนธิกำลังในภายหลังจะต้องถูกทำของใส่มาก่อนหน้าแล้ว โดนยาสั่งเหมือนกันเลยไปโดนตอนไหนกันละเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านต้องเอามือเกาหนังหัวตชด.เชิดมีสีหน้าผะอืดผะอมได้เอ่ยขึ้นก่อน ก่อนหน้าที่พวกผมจะมาสมทบเราสี่คนเดินทางผ่านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านกินดื่มกับชาวบ้านมาก็หลายที่ครับ ไม่คิดว่าจะโดนยาสั่ง ปกติพวกเราไม่ได้ไปมีเรื่องบาดหมางกับชาวบ้าน ทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย ผู้กองนะกอดอกมองดูศพกับความผิดปกติบนร่างกายของตชด.รุ่นน้อง ก็ไม่แน่ ในเมื่อศัตรูของเราคือสางแจจะหาทางเล่นงานไม่ได้ทางใดก็ทางหนึ่ง ในเมื่อทั้งสี่คนจะต้องมาสมทบกับคนทางนี้ ถ้าผมเป็นสางแจจะต้องหาทางตัดกำลังไปพร้อมกัน หมายความว่าไอ้สางแจวางยาพวกเรา แต่ว่า มันตอนไหนวะ พลานจะพือเอ่ยเสียงวิตก เรื่องนี้อย่าเพิ่งหาต้นเหตุกันเลยครับ จะต้องถอนยาสั่งก่อน ให้มันรู้ไปมันจะเอาชนะผมได้ ว่าแล้วพรานเฒ่าก็สั่งให้ไปหาไม้มาปักหลักสี่มุม กับหาผ้าขึงไว้สี่ด้านให้คนโดนยาสั่งนอนอยู่ในนั้น กำชับไม่ให้ออกมา รวมทั้งไม่ให้คนนอกเข้าไปเด็ดขาด พ่อนาย ผมจะออกไปคู่เดียวขอให้ใครก็ได้คนหนึ่งตามผมมา ผมไปเองก็ได้พานผู้กองนะขออาสา ดีครับเรารีบออกไปก่อนจะช่วยคนไม่ทัน แกไปฉวยเอาปืนกับย่ามสะพายไหล เกิดสถานการณ์คับขันให้ต้องแก้ไขอีกจนได้ พลานจะพือกับผู้ใหญ่บ้านต่างมองตากันเลิกลักว่าจะตามไปก็ถูกผู้กองนะสั่งให้อยู่เฝ้าแคมป์ทั้งสองคนจะไปไม่นาน ป่ารอบด้านมืดมิดหาที่ปลอดภัยสักหนสักแห่งไม่ได้เลย ให้รู้สึกถึงอันตรายพร้อมจู่โจมเข้าถึงตัวผู้กองนะได้ยินเสียงลมหายใจดังฟืดฟาดของสัตว์ใหญ่ แหวกพงรกเข้ามาทางนี้ มันคือเจ้าทรพี ร่างกำยำที่เดินสะบัดเขาไปมาดวงตาคู่นั้นแดงก่ำราวกับถ่านไฟ คล้ายสัตว์ในอบายภูมิทำเอาคนทางนี้ผวา คิดอีกทีมันคงเป็นเจ้าทองคำ พลานเฒ่าคว้าข้อมือไว้เสียก่อน บอกให้ตามมาอย่าได้สนใจ เจ้าทองคำรับมือศัตรูทางนี้ได้แน่ พลานออกมาหาสมุนไพรใช่ไหมครับ ผู้กองนะถามโดยซื่อ ไม่ใช่ ผมกำลังหาผีผู้ใหญ่มาช่วย ผมหมายตาไว้แล้วไม่ไกลจากนี่ ดงไม้ใหญ่แต่ละต้นขนาดหลายคนโอบ มันทึบทะมึนกว่าป่ารอบนอกพรานเฒ่าหายใจเข้าออกยืดยาว ก่อนจะหันมาทำข้อตกลงกับตำรวจหนุ่ม ก่อนเข้าไปข้างในดง ผมขอให้ผู้กองนะ หาผ้ามาปิดตาก่อนครับผมจะจูงมือให้ตามมาเอง อ๋อ ว่าไงว่าตามกันครับ ผู้กองนะไม่มีลังเลแวบแรกเท่านั้น ในที่สุดก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเอาผ้าขาวม้าเขียนเอวมาปิดตาตามคำสั่ง ขอบอกไว้ก่อนหากได้ยินอะไรข้างในที่มันผิดปกติอย่าถามอย่าซักนะครับนำทางไปเลยครับผมมั่นใจในตัวพราน แกหัวเราะอย่างชอบใจมือตบต้นขาดังชาด ชอบใจที่เขาเป็นคนใจคอเด็ดเดี่ยว ชายสองคนแม้ต่างวัยแต่วิ่งไปได้สุดฝีเท้าไม่ต่างกันเลย พรานเฒ่าไม่คิดใช้ไฟฉายฝ่าความรกทึบเข้าไปราวกับสัตว์ป่าหลีกผ่านไม้ใหญ่ หุบห้วยขวางหน้าชายหนุ่มคล้ายคนตาบอดชั่วขณะ อาศัยเพียงวิ่งตามหลังพรานเฒ่าไปอย่างกระชั้นชิด ตรงไหนต้องก้มต้องหลบต้องระวังอะไรบ้างพรานเฒ่าจะร้องบอก จนไปถึงต้นตะเคียนใหญ่ในดงลึกต้นหนึ่ง จึงสั่งให้ปลดผ้าขาวม้าออกได้ รอบพญาไม้เวลานี้มีหมอกหนา หากสดับฟังให้ดีคล้ายเสียงภูตผีกระซิบกระซาบกันพรานเฒ่าไปถึงก็วางของเซ่นไหว้ปักธูปและปูผ้าลง ไปนั่งขัดสมาธิซึ่งแน่นอนว่าพิธีนี้ จะต้องมีคนช่วยคุ้มกันเพราะต้องถอดกายละเอียดออกไปเจรจากับนางตะเคียนให้มาช่วยเหลือคนของตน